สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูอยู่ในพิธีไหว้
ขอ อัญเชิ
ของ
ญพระพรหม
สำนักฤาษีปู่เสือเชียงราย
มาอยู่เบื้องบาซ้าย
ตำบลป่ากอดำอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับ
ขอ อัญเชิ ญพระนาราย
ช่วงนี้อยู่เป็นช่วงบวงสรวงบูชาเทพนะครับ
ณ์มาอยู่ เบื้องบาขวา
โดยพราหมณ์พิธีนะครับพราหมณ์พิธีครั้งนี้นะครับ
ขอ เชิญพระแม่
เป็นถึงตำรวจท่องเที่ยวของ
คงคา มาเป็น
จังหวัดนะครับ
ลมปาก
นี่นะครับบรรยากาศของงานบวงสรวงนะครับ
ขอเชิญ พญานาคมาเป็นสร้อยสังวาน ขอเชิญพระการมาเป็นดวงใจ ข้าพระพุทธเจ้าและท่านทั้งหลายจะทำการนั้นใด ขอ ให้ประสิทธิ พุทธัง ประสิทธิธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ ผู้รู้ประชายาจารย์ประสิทธิประสิทธิเม ประสิทธิเต ท่านทั้งหลายที่จะกล่าวตามก็เชิญท่านกล่าวตาม แต่พระภิกษุไม่ต้องกล่าวตามนะครับ เราจะทำการถวายเครื่องเซ่นแด่ปวงเทพเทวานะครับครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อัคคีพหูปุพัง สักการะวันทนัง พรหมเมธพรหมัง อินตรัง เทวานัง อาจาริยเทวะ พระธรณีคงคานัง สัพพะเทวานัง เทวตาอาคันตุกะ สาธุกัง มุนิวรวจนัง นามัสการิยะ เทวโสถีภวันตุเม ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ดอกไม้ธูปเทียน เครื่องตั้งตามที่มี เพื่อเป็นการสักการะบรรทา
ช่วงนี้เป็นช่วงถวายเครื่องบวงสรวงนะครับ
พระพรหม พระอินทร์ เทพเทวดาทั้งหลาย ครูอาจารย์ทุกแห่งหน แม่ธรณี แม่คงคา ล้วนแต่องค์เทพเทวาทั้งหลาย เทวดาที่ล่องหนสัญจรไปมา รุกขเทวา พฤกษเทวา พระฤาษีทั้ง108ที่มีอยู่ทั่วไป ข้าพเจ้าขอนมัสการ มอบถวายของที่จัดไว้นี้ พร้อมทั้งพระพลาที่ประทับ ขอเทพเทวาทั้งหลาย จงรับเพื่อเป็นสิริมงคล แก่ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดกาลนานเทอญ
จบพิธีพราหมณ์ อีกหนึ่งขั้นตอน ยังอีกหนึ่งขั้นตอน ปิดเสียง เป่าสวดสะเดาะเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกท่านไปทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อน นะเพราะพิธีนี้เป็นพิธีสำคัญศาสตร์ประกำช้างโดยตรง นะครับท่านใดที่มาร่วมพิธี หรือท่านใดที่เคยทำแท้ง ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ คนที่ทำแท้งไปทำบุญที่ไหนเขาไม่ไป แต่วันนี้ผมจะสวดถอดถอนสวดเชิญเขาออก คนไหนที่ขี้มีขี้แมลงวันเคยไปเอาออกที่ไหนไปแกะแต่ตัวดำๆออกไม่ออก วันนี้ผมจะสวดถอนรากถอนโคน ทุกสิ่งทุกอย่างแบบสมบูรณ์แบบเลยวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่โชคดีของพวกท่านให้ไปทำธุระส่วนตัว ให้เรียบร้อยก่อนเนาะก่อนที่จะได้เริ่มพิธี การอัญเชิญเทพเทวา สรรเสริญคุณก็คล้ายๆกัน ท่านเหมือนท่านพ่อพราหมณ์ได้ทำก็คือเป็นศาสตร์ของท่าน แต่ศาสตร์ของประกำช้างก็จะเชิญมาเหมือนกันให้มันสมบูรณ์แบบนะปู่เนาะให้สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นให้ไปทำหน้าที่ธุระส่วนตัวก่อน ถ้าไม่ไปก็ผมจะได้ดำเนินงาน ต่อเลย ได้ ปู่ฤาษีทุกท่านทุกตน มานั่งล้อมตรงนี้ นมัสการ เย่ ปู่ศิวะลุกมาตรงนี้ จะได้จับให้สวยโค้งเหมือน มาเข้ามา อแมะ come here come on come here ฤาษีมาตรงนี้ก่อน ได้ไม่เป็นไรมาแม่ที่อยู่ข้างนอกมาเลยมานั่งตรงได้สายสิญจน์มา เข้ามาเข้ามาปี้มาปี้มาปี้ มาปี้ มาปี้ มาตรงนี้อาปูลุกมาเอาเก้าอี้มาด้วยปูเสือมาปูเสือมานั่งตรงนี้เลย และยกขันน้ำมนต์มาวางตรงนี้ ปูเสือนั่งตรงนี้ หันหน้าไปโน้น อุ้ยหันหลังเข้าประรำพิธี จังซี่แหม ปูมาเก้าอี้มาตรงนี้เลย ให้เป็นวงกลมเป็นวงกลม ให้เป็นช้างเท้าหลังวันนี้ มา เข้ามาทั้งหมดเลยเข้ามา เข้ามาให้มันตรงจะได้จับภาพจะได้สวยอยู่ตรงได้สายสิญจน์ มาเข้ามาคนข้างนอกเข้ามาเลยมา เข้ามาแม่มาลูกหลานเข้ามา ไม่ต้องอายอายทำไมคนเยอะแยะ ตรงนี้เลยมามา มามาพ่อ ยับมายับมา โอ้สาธุสาธุ หนู ให้คนมาจากประเทศนอกขึ้นขันครูประกำช้าง199 บาท ขึ้นขันครู
จงบังเกิดความสำเร็จแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในกาลบัดนี้ เพื่อจะได้ต่อบุญในพระพุทธศาสนาทั้งทางโลกทางธรรมให้เจริญรุ่งเรือง จนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่พระนิพพาน
เอาเทียนน้ำมนต์มา เทียนมาทำน้ำมนต์ เอาได้พันกับมือครับ พันมือข้างซ้าย พัน hand อย่าพันหัวถ้าพันหัวเขาเรียกว่าจะโยงหัวตัวเอง ผู้จัดการโอ้ใส่ตรงนี้ มิ่ง ผู้จัดการ เทียนอะไรก็ได้ที่ทำน้ำมนต์ ทิศดาว
แล้วก็พยายามอย่าซูม
พี่แรกขอบคุณมาก ยังไม่ได้กดเลยยัง
อ้าวเขากดยังไงอ่ะ
กดยังไง ดูที่กล้องกล้องมันสูงขึ้น
กล้องปูอ่ะ กดเลือกอะไรเลือกไง
ดูสั้นหน่อย วิดีโอ
ขออนุญาตทำพิธีครับ ยกขันครูมาตรงนี้ ไม่ยก
นะขันมัน
มาใกล้ๆก็ได้ให้ท่านจุดเวลา ผมทำพิธีท่านจุด
อันนี้ไปยังไง
วันนี้ ถือว่าเป็นฤกษ์อันงาม ยามอันดีดิถีอันเป็นมงคล ก็ผมอาจารย์ไมเคิลตีหมอประกำช้างมาจากหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากปู่เสือให้ มาเป็นส่วนร่วมในวันบวงสรวงอัญเชิญเทพเทวาในวันไหว้ครูในวันนี้ กราบนมัสการพระสุริชัยสุวัฒโน ปู่ฤาษีสายยานทุกตน แล้วคุณหญิงคุณนายผู้ใจดีมาจากประเทศนอก สวัสดีพ่อกำนันท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วย ตลอดจนชาวบ้านทหารตำรวจผู้หมวดผู้หมู่คุณครูคุณหมอ สวัสดีท่านอปต.ท่านอสม.ท่านอปพร ตลอดจนพ่อค้าแม่ขายหรือคุณหญิงคุณนายผู้ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญนักบุญชั้นแนวหน้านักศรัทธาชั้นนำอามวยอาตีที่มีเมตตาอามาที่มีเมตตาคนไทยทุกภาษาไม่ว่าจะเป็นไทยพม่าเขมรสวยลาว ตลอดจนนักมวยนักเรียนนิสิตนักศึกษานางแบบดาราท่านทั้งหลายที่มารวมชุมนุมประชุมกันในวันนี้ ในการต่อจากนี้ไปขอให้ทุกท่านอยู่ในอาการสงบ เพื่อที่จะได้เชิญเทพเทวา ลงมาเป็นสักขีพยานให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเงินไหลนองทองไหลมา การงานก้าวหน้าการค้าก้าวไกลการงานก้าวหน้าการค้ารุ่งโรจน์อนาคตสดใส ทุกคนทุกท่านด้วยประการละชนี้แล สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะละอองธุลีข้าพระเจ้าขออาราธนาคุณพระบารมีคุณพระธรรมทั้งห้าพระองค์คือ พระกุกะสันโธ พระโกนาคมโน พระกัสสโป พระสมันณโคดม พระศรีอริยมุนี พระศรีอริยเมตริโย ปัญจพุทธังธัมมังสังฆังอาราธนานังกโรมิ ตึงหึงนึกดลองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ องค์บรมครูหลวงปู่สวง หลวงปู่อาจ หลวงครูองค์ดำ ปู่เทพ ปู่มหาฤทธิ์ ปู่ชาลพันธ์ พ่อปู่ประกำช้าง เจ้าพ่อขาว เจ้าแม่เขียว เจ้าพ่อวังทะลุ พ่อศรีณรงค์จางวาง เจ้าพ่อหลักเมือง เจ้าพ่อพนมรุ้ง เจ้าแม่พนมรุ้ง เจ้าพ่อปราสาททอง เจ้าชายสายรุ้งองค์ชัยวรมัน องค์บรมครูทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกนี้ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแห่งจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ วันนี้ลูกหลานข้ามถิ่นข้ามแดนมาไกล ขออนุญาตทำพิธีอัญเชิญเทพเทวาลงมาเป็นสักขีพยานในวันไหว้ครูบูรพาจารย์ของปู่เสือในวันนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา สิ่งไม่ดีทั้งหลายปัดเป่าออกไปให้หมด ขอให้บรมครูทั้งหลายจงประสิทธิ์ประสาทและเปิดโอกาสให้ลูกหลานได้ทำพิธีในวันนี้ให้ประสบความสำเร็จด้วยเถิด Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu no. ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน กราบอาราธนาบารมีรวมของหลวงปู่ทวด หลวงปู่โต พรหมรังสี หลวงปู่โลกอุดร หลวงปู่สวง หลวงปู่อาจ และหลวงปู่ทั้งหลาย ขอหลวงปู่ได้โปรดมีเมตตาอาราธนาบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิตั้งแต่อดีตจนถึงองค์ปัจจุบัน บารมีรวมของพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย บารมีรวมของพระอริยบุคคลทั้งหลายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ขอบารมีหลวงปู่ทวด หลวงปู่โต พรหมรังสี หลวงปู่โลกอุดร หลวงปู่สวง หลวงปู่อาจ และหลวงปู่ทั้งหลายเป็นที่สุด ขออาราธนาบารมีทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั่วภพภูมิต่างๆ ทั้งหลายทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหม 20 ชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับตัวพวกข้าพเจ้าโดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้าท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่พระยายมราชพร้อมบริวาร พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์วีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลายที่คอยปกป้องรักษาผืนแผ่นดินสยาม โอปปาติกะทั้งหลายพระฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัดพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระราหูวราหกเจ้ากรุงพาลีแมวพระธรณีแมวพระคงคาพระเพลิงพระพายพระพิรุณ พญายมราชพร้อมบริวารพญาครุฑพญานาคพร้อมด้วยบริวาร คนทันชาวเมืองลับแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยไปอธิษฐานไว้ ขอท่านทั้งหลายโปรดน้อมนำท่านทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนาไหว้ครูของปู่เสือในวันนี้ณบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด จึงกวง อายพยมลูด อ่อนมันจะถลาย อ่อนกนาบจะบังคุ้ม ได้ขยมเลิกประนอมเอ ถึงอาสาบรุ ตึงหึกนึกดาวเว ครูมาจารย์ เดลบานเคารพ มันทาทงไงทายุม อ่านมันจ้าทลาย อ้อยมอจุเรียสา จึงคุณลูกเอาเวยเดลบานพระจิตาจึงคุณลูกตา เดลบานอบรม จึงครูตุเย จอมูปีปังกุลนุ่ม ขยมสมันเจิญลูกครูทมเอ โอ้ยจอมูปรือกอด โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอลมวยมัดงา เจอลูกครูสันทัดลูกตาชลพันลูกตามหาริศ ลูกครูประกำกันไรละเอาอาจละเอาสวง โอ้ยโมจุยขยมพาง วันนี้ เป็นวันดีอันเลิศล้น เป็นวันมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ เชิญเทวดาในสถานทั่วทุกทิศนา เชิญพระบพิตรสถิตลง มา อัญเชิญพระบรม ศาสดา อัญเชิญแม่คงคา ท้าวมหานาคินอัญเชิญพระสุราย พระสังกจาย พระอินทร์ อัญเชิญพรามสยามิน ลงมาอวยพร ชัย อิติปิโส ภะคะวาข้าพเจ้า ขออัญเชิญองค์เทวดาทั้งหลาย โกติงสตสหัสเส โสจักวาเลสุเทวตา ตายสนัมปฏิคันนาตุ พระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสงฆ์คุณัง พระบิดาคุณังพระมารดาคุณังพระครูประชาคุณัง พระกรรมวาจาคุณังพระอนุสวรรค์คุณังพระอาจารย์คุณัง พระชินราชพระชินสี พระศรี ปุริสา สา ขยมณี อันอยู่เหนือเกศ ข้าพเจ้า ขอ อัญเชิญ องค์ปรเมติสวน ผู้เป็นเจ้า จง เสด็จลงมา ทั้งฟ้า ดิน ตั้งสมุทรสาย อันอุดม ข้าขอเชิญพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาล จัตุโลกบาลทั้งสี่ พระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคา พระเพลิงพระพายองค์เทวดาทั้งหลาย ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิสิงสถิตอยู่ใน สากลโลกนี้ ปู่ฤาษีนารกปู่ฤาษีทรงกลดปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีทั้งหลาย จงช่วยแผ่บารมีให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีโชคมีชัยตลอดทั้งยอดพระปิฎกกันไตร พระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์พระไตรสรณคม ทาง พระพ่อหมอเอกพระพุทธคุณเนตรพระพุทธคุณาย พระนารายณ์พระกัจจายเถรพระโมคคลาพระสารีบุตรพระพุทธพระธรรมพระควัมบดีพระมหาโพธิ พระมหาสารีริกธาตุแก่นจันทร์พระศรี รัตนตรัยเจ้านา ท่านกล่าวถึงพระศรีสิทธิเตโชนโมนมัสการข้าพเจ้า จะอ่านวิชเวทขอเชิญองค์เทพจำเริญทั้งหลาย จงลงมาประสิทธิพรชัยทั้งในการประกอบพิธี ในวันนี้ ด้วย ตัว นะเมตัง สเมตา ปะทัน ตา อวิกิตจิตา ปริตังอนัน ตุ สัพเพ กาเมจรูเป หิริสิหรตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตะรุวะนะหะเนเคหะวัตุเมเกเต ภูมาจยันตุเทวาชะละหะละวิสเมยาคาคันทพนาคา ติทัน ตาสันติเกยังมุนิวระวะจนังสา ทโเมสุนัน ตุ ธัมมัสวรรณกาโลยัมปะทันตาธัมมัสวรรณกาโลยัมปะทันตา ธัมมัสวรรณกาโล อายัมปะทัน จบสักขี ธรรมพจน์ ตามบทบาท ทั้งคำอัดคำแปล แหล่งคา ขออัญเชิญเทพพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวรรค์ วิมาน บน ทั้ง16ห้องช่องชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมา ทุกแห่ง หน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญอันมงคล ตามยุคคนแบบโบราณ มีนาน มา ทั้งรูปพบนามมาพบจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเล บนเวง หา ทั้งกองแกว่งเกวียนใหญ่ตายพระสุธา เทวรามราชรถหลวงกระทรวง คลัง ทั้งพญาวา สุตรี ผู้มี ฤทธิ์ตั้งแต่ทิศบุรพา มเห สาร ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีฌาน จงบันดาลมาช่วยด้วยเถิด นา พระนังเทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินเขาอัญเชิญก็ข้ามลำเนาพลาวาพระภูมิพา พลันคอยเสด็จลงแล้วตรงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปัตตภี แล้วเสด็จลงตรงคอยยับยั้ง เสด็จลงตรงที่นั่ง ประทับมา ที เพื่อให้ฤให้ชายในพิธี จะมีการบวงสรวงอัญเชิญเทพเทวา ลงมาเป็นสักขีพยานในวันไหว้ครูหลวงปู่สวงวันนี้ด้วยปู่เสือวันนี้ด้วย ช่วยอวย ชัย